หลาย ๆ ครั้งที่เราได้พูดคุยกับลูกค้าหรือได้ให้ความช่วยเหลือลูกค้าแล้วได้รับคำตอบรับจากลูกค้าว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็รู้สึกว่าได้รับประโยชน์จริง ๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้จริง ๆ นะครับทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันมันตอบโจทย์แล้วก็เป็นประโยชน์กับลูกค้าจริงๆ เอเชียบุ๊คสวัสดีครับผมชื่อโชคชัย ลมมนตรีนะครับชื่อเล่นชื่อว่าแล็บก็ทำงานจากอยู่ที่เอเชียบุ๊คเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพัน คือต้องเรียนว่าตัวไพ่ทาโร่เนี่ยเป็นที่นิยมในคนไทยเราเนี่ยได้หลายปีแล้วประมาณสิบปีแล้วครับโดยแรกๆเนี่ยคนไทยเราจะยังไม่รู้จักว่าที่แหล่งที่ซื้อไพ่ทาโร่เนี่ยมีที่ไหนจำหน่ายบ้างโดยที่เราก็มี request จากลูกค้าหลายท่านที่สนใจไพ่ทาโร่แล้วก็เราก็ได้มีการนำไพ่ทาโร่เข้ามาขายวางจำหน่ายที่ประเทศไทยน่าจะเป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทยเลยในรูปแบบของไพ่ทาโร่เนี่ยมันจะมีค่อนข้างหลากหลายจนเราขยาย section โตขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามีคนสนใจเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเราก็เลยเหมือน มีลูกค้ากลุ่มนี้ เติบโตในช่องทางของไพ่ทาโร่ค่อนข้างเยอะครับ ในกระแสของมีลูกค้าที่ชื่นชมต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ได้มาใช้บริการของเราแล้วก็ได้เห็นถึงความทุ่มเทแล้วก็ความพยายามตั้งใจดูแลลูกค้านะครับต้องยอมรับว่าพนักงานเอเชียบุ๊คเราอาจจะยังมีความรู้เรื่องไพ่ทาโร่ค่อนข้างน้อยดังนั้นพอมีลูกค้าเข้ามาสอบถามสินค้าเนี่ยเราจึงพยายามศึกษาหาความรู้แล้วก็นำ request ของลูกค้าที่ถามมาเนี่ยไปหาคำตอบให้กับลูกค้าแล้วก็เป็นที่มาของการสนใจอย่างจริงจังเกี่ยวกับไพ่ทาโร่แล้วก็ให้คำแนะนำลูกค้าได้ถูกต้องแล้วก็ตรงกับกลุ่มลูกค้าแต่ละท่านดังนั้นเราก็จะมีจุดพิเศษก็คือเราแนะนำลูกค้าแต่ละท่านจากความรู้จริงๆแล้วก็เราใช้ความสนใจที่ต่างกันแบ่งแยกประเภทของไพ่แต่ละชุดที่ต่างกันให้กับลูกค้าได้เหมาะกับตัวลูกค้าเองด้วยครับ ครับด้วยความที่เราบริการลูกค้ามาค่อนข้างยาวนานแล้วก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่มาใช้บริการต่อเนื่องแล้วก็เราได้ให้เวลากับลูกค้าแต่ละท่านในการอธิบายแล้วก็ให้ความสนใจกับลูกค้าดังนั้นกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ที่เขามีความสนใจเหมือนกันและตั้งเพจ Facebook ที่เป็นคนสนใจไพ่นะครับชื่อเพจคนอวดไพ่บ้างหรือจะเป็นเพจโมเดิร์นไพ่ทาโร่ครับก็ได้แนะนำบอกต่อกันถึงการใส่ใจบริการของเราให้ทุกคนได้ได้รับทราบครับ จริงๆต้องบอกว่าแรงบันดาลใจก็มาจากลูกค้าเนี่ยแหละครับหลายๆครั้งที่เราได้พูดคุยกับลูกค้าหรือได้ให้ความช่วยเหลือลูกค้าแล้วได้รับคำตอบรับจากลูกค้าว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านก็รู้สึกว่าได้รับประโยชน์จริงๆแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้จริงๆนะครับทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันมันตอบโจทย์แล้วก็เป็นประโยชน์กับลูกค้าจริงๆเราก็เลยทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็พยายามพัฒนาไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ยังยังมีสินค้าใหม่ๆหรือไพ่ใหม่ๆมาเราก็ยังพยายามศึกษาต่อเนื่องแล้วก็ยัง บริการลูกค้าให้มากขึ้นครับ จริงๆต้องบอกว่าการทำงานของเรานะครับถ้าเกิดเรามองว่า ปัจจุบันเนี่ยการทำงานถ้าเรามองแค่ว่าเราทำไปวันๆเนี่ยเราจะรู้สึกไม่เห็นเป้าหมายชัดเจนหรือจับต้องไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราโฟกัสโดยผมเนี่ยเลือกโฟกัสในตัวลูกค้าเพราะว่าตัวลูกค้าเองเนี่ยเป็นทั้งลูกค้าด้วยแล้วก็เป็นทั้งคนที่มาให้ความรู้เราด้วยแล้วก็เป็นผู้ที่เราจะสามารถถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้เนี่ยให้กับลูกค้าได้นำไปใช้จริงๆทำให้เรารู้สึกว่าตัวสิ่งที่เรามีมันตอบโจทย์หรือให้ประโยชน์กับลูกค้าได้เราก็จะมีความสุขโดยที่แบบอัตโนมัติเลยครับว่าสิ่งที่เราทำมันมันได้ประโยชน์จริงๆ แค่คิดว่าลูกค้าเป็นเหมือนคนในครอบครัวหรือว่าเป็นเหมือนเพื่อนของเราอะครับเหมือนเวลาที่ลูกค้าเข้ามาพอเราให้ความคุ้นเคยหรือว่าความตั้งใจหรือว่าจริงใจกับลูกค้าเนี่ยจะทำให้ผลตอบรับจากลูกค้ากลับมาดีเช่นว่าลูกค้าจะรู้สึกว่าพอสอบถามถึงความสนใจหรือ สอบถามถึงสิ่งที่ลูกค้าชอบหรือไม่ชอบทำให้ลูกค้าเปิดใจที่จะคุยกับเราแล้วก็ทำให้เราสามารถวิเคราะห์แล้วก็สามารถพูดคุยในสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้อย่างตรงจุดนะครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งที่เราพยายามจะสื่อสารมันตรงกับที่เขาต้องการหรือเปล่า ก็จะมีหลายๆเหตุการณ์นะครับหลายๆครั้งก็คือเราดูแลลูกค้าแล้วก็ลูกค้าเองเนี่ยก็บอกต่อหรือพาเพื่อนหรือคนในครอบครัวกลับมามาหาเราแล้วก็อาจจะมาขอคำปรึกษาหรือใช้บริการทำให้เราได้พบเจอกับลูกค้าท่านใหม่ๆแล้วก็ลูกค้าบางท่านก็มีน้ำใจเช่นวาระพิเศษก็นำของฝากจากต่างจังหวัดมาให้หรือโอกาสปีใหม่ลูกค้าเข้ามาแล้วก็มีโอกาสได้เหมือนทักทายพูดคุยมาแนะนำสวัสดีอะไรอย่างเงี้ย จริงๆผมมองว่าการทำงานในทุกองค์กรนะครับก็จะมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวก็คือเพื่อนร่วมงานแล้วก็ตัวองค์กรเองในเอเชียบุ๊คของเราเนี่ยทำงานกันมาแบบครอบครัวไม่ว่าจะเป็นแผนกไหนๆก็ตามครับก็คือทุกคนสามารถพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนได้อย่างจริงใจแล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกันเสมอไม่ว่าจะมีเหตุการณ์วิกฤตใดๆเนี่ยเราก็ฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันได้แบบอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็ทำให้ผมมองว่าเหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเวลาเราทำงานเราจึงรู้สึกอบอุ่นใจแล้วก็รู้สึกกล้าที่จะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรามั่นใจครับให้มันพัฒนาเหมือนบ้านเราจะได้โตขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้น ก็แน่นอนเอเชียบุ๊คเราเสน่ห์หลักๆของเราก็คือตัวสินค้าแล้วก็พนักงานครับตัวพนักงานของเราเนี่ยเราจริงใจกับลูกค้าแล้วก็พร้อมที่จะบริการลูกค้าทุกท่านแล้วก็ตัวสินค้าของเราก็จะมีปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วก็นำสินค้าใหม่ๆทันต่อยุคของสมัยปัจจุบันนะครับแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นทั้งลูกค้ารายเก่าที่อยู่กันมานานแล้วก็ลูกค้าใหม่ๆที่เข้าเข้ามาทั้ง มาสร้างประสบการณ์ให้กับทางเอเชียบุ๊คแล้วก็มารับประสบการณ์ที่ดีจากเราไป